อั้ม พัชราภาปล่อยภาพสัตว์คืนธรรมชาติพร้อมแคปชั่นเริ่ดดักคอคนดราม่าเรียกได้ว่าบ่อยครั้งที่เราได้เห็นภาพคนดังบันเทิง ไปทำบุญบ่อยกับสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ หากไม่ศึกษาก่อนมักจะทำตามมาด้วยกระแสดราม่าตามมาบ่อยๆ ทั้งไม่ดูสถานที่เหมาะสมกับสัตว์แทนที่จะได้บุญกลับได้บาปแทนแต่งานนี้ซุปตาสายบุญอย่างอั้ม พัชราภาเธอทำการบ้านศึกษามาแล้วอย่างดี เพราะเธอล่าสุดไปทำบุญเงียบๆกับเพื่อนสาวที่ศาลเจ้าแม่สามมุกจังหวัดชลบุรี จากนั้นก็แวะไปปล่อยปูสู่ธรรมชาติพร้อมแคปชั่นดักดราม่าว่า มารับลูกคนใหม่กลับบ้าน แวะปล่อยปูครั้งแรก หาข้อมูลยิ่งกว่าการปล่อยปลาขอบคุณน้องเอสพี่แหม่มและที่พี่ที่มาช่วยดูปูและหาสถานที่เหมาะสมกับน้องปูด้วยนะคะ ขณะที่แฟนๆต่างเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญ พร้อมขอพิกัดทำบุญอย่างถูกวิธีกันเพียบ ขณะเดียวกันก็มีคนบอกแคปชั่นสาวอั้มชัดเจนดักดราม่าไว้ก่อนเลย